สวัสดีครับ พบกันในรายการพลังจิตสื่อกรรมนะวันนี้เรามานั่งคุยกันนะ ด้วยการบูชาบารขอบารมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ภัยมหาสงครามใหญ่จะเริ่มจากทางตะวันออกกลาง หมายถึงว่าเริ่มจากทางฝั่งอิหร่านกับอเมริกา บัดนี้ก็ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว อเมริกาก็ได้เอาอาวุธหนักมาติดแล้วตอนนี้ นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ย่อมมีภัยร้ายเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผู้ที่นะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์สัพพัญญูพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ย่อมมีบุญนะเพื่อปกป้องคุ้มครองนะสถิตนะ เมืองใดก็ตามที่มีศาสนาพุทธและผู้นั้นเกรงกลัวละอายต่อบาปมีหิริโอตตัปปะ ย่อมมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดไม่ใช่บังเอิญ เกิดด้วยสภาวะกฎแห่งกรรม หลายๆคนก็บอกว่ากฎแห่งกรรมหน้าตาเป็นยังไงกฎแห่งกรรมเนี่ยทำให้คนตายมาเยอะแล้วตายเพราะอะไรตายเพราะความไม่รู้ ตายเพราะสภาวะกรรมหนักๆนะถามว่า เอ่อโลกเนี่ย มันมันเป็นยังไง มันคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินไปตามสภาวะกรรมว่าตามจริงนะกรรมเป็นตัวแดนเกิด นะกรรมเป็นตัวแดนเกิดนะกรรมเป็นตัวส่งผลกรรมพันธุ กรรมพามาเกิดพามาวนเวียนพามาเจอกับผู้คนทุกชาติภพอ่ะ ที่เราต้องมาเกิดในโลกเนี่ยส่วนมากแล้วอ่ะ มันไม่ใช่บังเอิญมันเกิดจากสภาวะที่ว่าเราเนี่ยเกิดมาแล้วเราต้องมาชดใช้สภาวะกรรมกรรมในที่นี้คือกรรมที่เราเนี่ยต้องมาชดใช้จริงๆชดใช้ด้วยการเป็นโรคเป็นภัยไข้เจ็บ นะเป็นมะเร็งเป็นเป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งเป็นผิวหนังเป็นโรคน้ำพองเป็นโรคพุ่มพวงโรคสารพัดโรคอ่ะเกิดจากกรรมทั้งนั้นแม้กระทั่งมนุษย์ที่จะฆ่ากันเนี่ยทางตะวันออกกลางเนี่ยที่ผมพูดนะว่าภัยสงครามนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีอาวุธชีวภาพดูให้ดีๆเถอะ นะสงครามทางฝั่งอิหร่านกับอเมริกาเนี่ยแหละ จะเป็นตัวตัดสินทำให้กัมมันตรังสีเกิดขึ้นเพราะเมื่อวานนี้ผมได้ยินว่า กองเรืออังกฤษ นะได้ได้ได้ซ้อมรบยิงยิงลูกนิวเคลียร์นะแล้วถามว่าเราเนี่ยมองเห็นในจุดนี้แล้วเนี่ยเรามองเห็นภัยมหาสงครามเห็นทุกภัยของการเกิดตายหรือยัง นะทุกภัยของการเกิดตายคืออะไรอ่ะ นี่เขาบอกว่าเอ่ออะไรนะ เลบานอนตายไปราวๆสองสองหมื่นคนแล้วนะสองหมื่นคนแล้ว นะเพราะฉะนั้นอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยถามว่าเรามีความสงสารไหมมีความสงสารมีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ไหมมีแต่เราเข้าไปยุ่งกับกรรมเขาไม่ได้ใช่ไหมใช่ถูกต้องทำไมเข้าไปยุ่งกับกรรมเขาไม่ได้เพราะกรรมเป็น กรรมมันเป็นสมบัติของแต่ละคนเราเข้าไปยุ่งไม่ได้เพราะอะไรเพราะกรรมเหล่านั้นน่ะ มันคือกรรมของมนุษย์ มนุษย์หมู่ใหญ่ย่อมเจอกับอุบัติเหตุเพศภัยอยู่แล้ว ภัยร้ายต่างๆ ไม่ว่าจะถ้าหากคนไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่แผ่เมตตาไม่นึกถึงองค์สัพพัญญูไม่นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่นึกถึงบุญนะ คนเราเกิดมาเนี่ยเรามาสร้างบุญในยุคนี้ สร้างบุญนะ มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา มีทาน มีศีลสมาธิปัญญา ทำไมต้องมีทาน มีศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ย มีชีวิตเดียวในแต่ละครั้งอ่ะ แล้วชีวิตเดียวเนี่ย มันตาย ตายไม่รู้กี่รอบ ตายด้วยอะไรหนึ่ง ตายด้วยหมดอายุไขนะ ตายด้วยหมดอายุไขคือแก่นะ ตายด้วยของคมนะ ร่างกายมันอยู่ไม่ได้ต้องออกจากร่างไปนะ ตายด้วยอะไร ตายด้วยว่าปวดหัวทนไม่ได้นะ มีสองทางให้เลือกนะ อยู่ในร่างกายนะ ทางที่หนึ่งคือกินยาให้หายปวด สองคือออกจากร่างไปซะนะ ผมฟังเมื่อวานผมก็รู้สึกนะว่า เออนะ หลวงตาพูดนะ ผมฟังนะ หลวงตามาพูดนะ ก็ไม่มีความรู้สึกนะว่าอะไรรู้ไหม มันก็จริงอย่างที่ท่านพูดอะ ร่างกายมันอยู่ไม่ได้ แล้วตายไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ ตายไม่รู้กี่ครั้งก็ยังไม่เข็ดอีกนะ ยังไม่เข็ดนะ บอกมีชาติหน้าถ้ามีจริงก็มาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันนะ เออ ก็มันก็จริงอะนะ แล้วก็ยังไม่เข็ด ไม่เข็ดอะไร ไม่ ไม่เข็ด เพราะอะไรรู้ไหม มันยังไม่เจอศาสนาพุทธที่แท้จริง ถ้าศาสนาพุทธแท้จริงตายแล้วไปไหน ไปเทวดา ไปพรหม ไปพรหม ไปนิพพานนะ แล้วทำไมอ่ะ คนตายแล้วเดี๋ยวไปเกิดนะ เกิดเป็น อ่า ผมดูในข่าวนะ ตายแล้วเดี๋ยวมาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันใหม่นะ เป็นผมผมไม่มาแล้ว ทำไมอ่ะ บอกโอ้โห นะ ตายแล้วตายอีก ตาย ตายแล้วตายอีก มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมดูหนังเรื่องหนึ่ง มันตายแล้ว แล้วต้องกลับมาแก้ตัวกันใหม่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆทุกภพทุกชาติอ่ะ แล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นอยู่อย่างนั้นอ่ะ นะ ถ้าคนชอบอ่ะ ถ้าคนชอบเกิดนะ เดี๋ยวมันก็เวียนตายแล้วมาเกิด แล้วขอนะ ขอแบบรวย ขอเป็นทุกอย่างก็ยังไม่พอใจ ขอได้เป็นกษัตริย์ ไม่ได้เป็นกษัตริย์ก็ยังไม่พอใจก็ไปฆ่าคนอีก ผมฟังหลวงปู่อินเล่าให้ฟังนะ ประวัติของท่านนะเป็นกษัตริย์ ท่านบอกว่าท่านบีบคอคนตายบ้างแหละ ทุกวันนี้ท่านก็เลยเป็นแผลที่คอและไอที่คอไม่สบายอยู่ตลอด แล้วท่านก็เอามีดแทงคนตายบ้างแหละ ท่านเล่านะ บอกว่าด้วยความเป็นกษัตริย์มันยิ่งใหญ่อะ พอยิ่งใหญ่เสร็จเนี่ย ก็เลยต้องฆ่าคน เรื่องเรื่องจริงนะ แม้กระทั่งหลวงพ่อจรัญอัมพวันน่ะเป็นแม่ทัพ ท่านก็ต้องฆ่าคนนะ เกิดกี่ภพกี่ชาติน่ะ แม้กระทั่งพระอริยเจ้าหลายๆองค์อย่างหลวงพ่อสิงห์ดำเงี้ย เป็น เป็นกษัตริย์ก็ต้องฆ่าคน ถามว่าการฆ่าคนเหล่านั้นเกิดวิบากกรรมไหม เกิดนะ เกิดแน่นอน แล้วถามว่าเมื่อยิ่งใหญ่แล้วอ่ะ ใครจะห้ามได้ ไม่มีใครห้ามได้ แต่ถ้าเป็นใหญ่แล้วมีทศพิธราชธรรมหมายถึงว่ามีการเกรงกลัวลายต่อบาป มีหิริโอตตัปปะเนี่ย ก็จะทำให้กษัตริย์ผู้นั้นน่ะปกครองลำบาก เพราะอะไร เพราะว่า มันไม่เด็ดขาดนะนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นสงครามตะวันออกกลางเนี่ยที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ย มันมันเป็นการแบ่งอำนาจ นะจีนจับมือกับทางอาหรับนะถล่มถล่มอเมริกาส่วนทางอเมริกาก็มีชาติตะวันตกรวมตัวกันเห็นบอกว่าวันที่สิบเจ็ดนี่กองเรือสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยจะมีกองเรือจากทางทางตะวันทางไอ้นี่ทางยุโรปเนี่ยมาทางตะวันออกกลางกองเรือทหารรบนะครั้งยิ่งใหญ่เลย แล้วก็มีเรือดำน้ำ เมื่อเช้าผมนั่งดูเขาพูดถึงเรือดำน้ำที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเล ผมได้ยินคำหนึ่งในคำพยากรณ์อานนทะดูก่อนอานนท์ก่อนกึ่งพุทธกาลว่าร้ายแรงแล้วก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับหลังกึ่งพุทธกาลมหาอำนาจเอาระเบิดใส่ท้องปลา ท้องปลาในที่นี้คือเรือดำน้ำ ลองนึกให้ดีๆนะถ้าเกิดเขาไปทำอะไรแผ่นดินแม่เขามากๆเนี่ยนิวเคลียร์นิวตรอนเนี่ยมันก็มาแน่ นะมานะฝนฟ้าอากาศเป็นพิษ นะต้องหาพระหางหมากพระคำข้าว นะปฐวีธาตุหลวงปู่คำพันธ์นครพนมแม่ชีบุญเรือนวัดอาวุธ นะทำน้ำมนต์กันนะกินเข้าไปเพราะว่าต่อไปอาวุธวิทยาศาสตร์จะรุนแรงและวิทยาศาสตร์จะรุนแรงมากๆจนสุดท้ายอ่ะคนเราต้องไปพึ่งพึ่งบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์บารมีเทพพรหมเทวดาลงมาช่วยลูกหลานข้างล่าง ผมถึงได้บอกว่ามีเวลาไปนั่งสวดมนต์นะเจริญสมาธิกันมั่ง อ่ะเดี๋ยวสวดพระคาถาเงินล้านกันก่อน สมจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอเพราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหาเตโพธามาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทาเสเวรทาสามเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร อ่ะปถามหาจักรพรรดินะนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนุภรัสสีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทวรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะแล้วก็คาถาพระฉิมพลีแม่ชีบุญเรือนเอาไว้เสกน้ำมนต์ทุกวันเสาร์ประมาณแปดโมงเช้าก็ตั้งน้ำอธิษฐานนะทำน้ำทิพย์ นะดื่มกินรักษาโรคนะนะชารีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามา โภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหุชนาภวันตุเมนะถามว่าทำไมต้องทำกันนะ ก็เพราะในอนาคตอาจจะมีอาวุธที่เกินกว่ายาวิทยาศาสตร์สามารถรักษาได้ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ยังมีเวรมีกรรมนี่เรื่องจริงนะทุกคนมีกรรมหมดอ่ะ นะเห็นน่ะตอนเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจหรอกทำไมเราอายุสี่สิบห้าสิบต้องเข้าโรงพยาบาลกัน มันเป็นความแก่ นะมันมีทั้งเบาหวานความดัน นะมีโรคสารพัดโรคอ่ะที่มันรอเราอยู่ข้างหน้า มีการเจ็บตัวต่างๆที่รอเราอยู่ เมื่อถึงวันเวลามันก็มาหาเราพร้อมนะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเขาต้องเอากรรมจากเราไม่มีหรอกครับนะที่จะไม่เป็นโรคเป็นภัยนอกจากว่าคนสร้างบุญสร้างบารมีไว้ดีนะ สร้างทานบารมีสร้างยาบารมีไว้ดี สร้างทุกสรรพสิ่งเอาไว้ นะโลกนี้มันไม่ใช่ของเรานะครับนะสุดท้ายแล้วเราต้องจากมันไปเพราะฉะนั้นเร่งสร้างบุญสร้างบารมีกันไว้นะครับเทวดาเทพพรหมข้างบนก็เตือนลงมาแล้วว่า ควรสวดมนต์นะอาศัยบารมีพระพุทธเจ้าแล้วเทวดาเทพพรหมจะลงมาช่วยได้ก็คนสวดมนต์คนทำสมาธิประจำเนี่ยแหละ นะจิตยึดพระไตรสรณาคมเอาไว้ไปที่ไหนก็ตามพุทโธพุทโธพุทโธสามครั้งกลืนน้ำลายหนึ่งครั้งนะบารมีพุทธเจ้าก็จะเข้าสถิตช่วยเราโดยตลอด เอาละหรือว่าหาพระพระเครื่องนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระอริยสงฆ์มั่นใจองค์ไหนเอาองค์นั้นนะเดี๋ยวไปแล้วนะครับนะก็ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมปฏิบัติเร่งปฏิบัติกันให้มากๆนะครับยุคอภิญญาใหญ่ อภิญญาในความหมายของของหลวงพ่อสิงห์ดำก็คือสามารถเหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้แต่สำหรับในความรู้สึกของผมนะ อภิญญาก็คือว่าคุณสวดมนต์คุณภาวนาคุณมีศีลห้าอันบริสุทธิ์คุณนับถือพระรัตนตรัยทั้งต่อหน้าลับหลังปฏิเสธการเกิดทุกชนิดรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีศีลห้าอันบริสุทธิ์และคิดว่าตัวเองต้องตายอยู่เสมอเสมออารมณ์พระโสดาบันชั้นต้นนะ และคุณอยู่ในคุณงามความดีโดยตลอดก็ถือว่าคุณนั้นเป็นคนดีแล้วครับนะเป็นอภิญญาแล้วถ้าคุณได้สวดมนต์ได้ได้เจริญสมาธิผมคิดนะคืออะไรรู้ไหมอภิญญาไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่มากแต่ขอให้ผู้นั้นมีจิตยึดมั่นในพระรัตนตรัยก็พอเอาละไปแล้วนะครับนะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้นะครับนะผมดูเป็นอาชีพนะ นะผมดูเป็นอาชีพต้องเข้ามาในไลน์นะครับนะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook ครับนะวชิระแก้วจินดาเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ตามนี้ครับนะ และนี่ครับ Facebook ครับนะ อ่าโอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะก็ ผมดูเป็นอาชีพนะดูมาเป็นสิบกว่าปียี่สิบปีมาแล้วนะดูดวงเนี่ยนะเดี๋ยวไปละนะไปแล้วครับนะสวัสดีครับ